สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้พี่ต้นมาทำอะไรเอ่ย
ดูนี่
พาเพื่อนๆมาดูอะไรนะ
รถบดถนน
รถบดถนนเนี่ยค่ะดูนี่นะคะ
รถ
คันใหญ่ไหมครับ
ใหญ่
คันใหญ่
คันนี้
สีอะไรเอ่ย
สีเหลืองนี่ก็เหลือง
สีเหลืองแล้วมีรถอะไรอีกครับ
ก็มี
โอ้อันนี้เป็นผานดูนี่นะคะอันนี้เป็นผานค่ะผานเอาไว้เกลี่ยดินให้มันเท่ากันใช่ไหมครับ คันใหญ่หูใหญ่แล้วยาวด้วยไหม ยาวด้วยนะคะนี่ อันนี้เป็นรถเกลี่ยดินให้มันเท่ากันนะคะต่อไปรถอะไรเอ่ย โอ้อันนี้รถอะไรครับ รถตักดินรถแม็คโครนะคะ ใหญ่มากเลย เป็นรถแม็คโครคันใหญ่ไหม คันใหญ่นะคะใหญ่มากเลย แล้วก็มีคันหลังนู้นอีกเดี๋ยวพี่ต้นพาไปดูอีกคันนึงไปดูเลย
รถอะไรอ่ะ
คันนี้
แล้วคือรถป่าดิน
อู้อันนี้ก็เป็นรถเกลี่ยดินนะคะเกรดดินให้มันเท่าเสมอกันนี่นะคะ วันนี้เด็กๆพี่ต้นไม้กับน้องมีตังพาเพื่อนๆมาดูรถ ก่อสร้างนะคะของจริงที่คันใหญ่มากใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นถ้าไงฝากกดติดตามพี่ต้นไม้กับน้องมีตังในช่อง 2TR Story พี่ต้นไม้กับน้องมีตังด้วยนะคะ นะบ๊ายบาย